เจ้าเนาะก็บสบายเลยเนาะไม่น,นี้เราก็จะมาเสื้อลองเนาะหรือว่ากับดักตัวนกเนะาะกับดักนกหน่อยบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาเนาะโอ้ดอกสักุละบนี่ บอลจะเอาไปซื้อลองก็เป็นบ,นบอลแบบเขาจุดให้เนาะเขาเห็ดให้เห็ดสวนเจ้าเนาะต้นอันนี้เราจะซื้อลองเนาะมือก็มีดำๆหนึ่ง,นงเนาะเพราะว่าที่กระตัวกลางไฮเห็นบ่ตอนอีนั่งก,ก็ซื้อ เขาอื่นอันเดียวนี่คุยลองคุยลองเงาดำมาตัวไปเราจะยืมเสื้อบนมีเนาะเมาเสียงเนาะเขาอื่นไอ,อ,อ้เมาเสียงโอ้เมาบูบินไอ้ทีบนซื้อเมาเสียงเราจะต้องเอาใส่ทองหน่อยๆเนาะมามด ันก yeah. <may> ็ย <fight> ีบินอยู่นนี้เนาะบัดเสื้อของเฮาก็จะเอ็ดอันนี้เนาะมาตามกันที่ประมาณนี้เ เราเนาะสำหรับการเสื้อลองก็ได้สำเร็จแล้วเนาะเอามากประมาณ10ปลายหลังนี่แหละกับดักนะการสำเร็จแเ้าก็มาอย่างเนาะย่างกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละตัวนี้ก็เสียดแลว มันน <po> to hal, ี <At S 2> <go> ้ก็ไม่ทานซีเนาะกองทัพมาต้องเดินด้วยทวองเนาะกินมโมโมจีน จะเอาเปิดบวงเมาไหมอันนี้ก็คือเมาเนาะเนืน้อสำหรับสิงกับดักโอ้ยหลังทิ้งแล้วโอ้ถึงกุ๊เสียนแหวนแบบนี้นะดอกแหวนดอกให่ เซ็นแวนมาเบื้องหลังเก้าเนาะอีทึกเลยบอสามรอบเท่นี้ละโอ้ย่างทีนะ เล็กี่สุดเลยโอ้เรียบร้อยตัวนี้นะ ครั้งนี้กระทึกอีกแล้ว เพื่อนเนาะไปไปนะเทือกเรบอโิ้เทือกเรบอโบอ้โอ๊ยบุเทือกสัตมาโมบ,บินเลยมาโมบ,บินแบนมีเขาก็ต้องได้เปลี่ยนเมาเ,าเนาะเทจออีกแล้วลองนั่นเนละโอ้ย អូអង្គនេះអូតុកតុកអឺបើរកអង្គនេះអឺបើរកតไฟเนาะទេនេះបော် มันสิถึกหรือบอ่อโอ้ตัวนี้หัวตาตัวนี้นะินตีนยิบตีนโอ้ยอย่าเร โอ้ลั่นนี่โบราณเว้ยกินล่ะโบราณหลังนี้นะมันมีเมาเลยเสดาเสดา เบิ่งหลักต่อไป <usionicana> <from the> <laughs> รียบ้อยอีกแล้วเราเนี่ถือแล้วเดินล่างต่อไปนะบนนี้ลอยอีกแล้วเราดีนะ โอ้ลานอีกประเทศอีกแล้วโคแดง มันสมควรนะบางอยนาเป็กูเนาะมันก็ว่ามันถืรับ ลันลน,น,ลน,น,นี่ก็คือผลงานเนาะผลงานืันนี้ ไปโตนี่ก็ท่านซีซัำนีแหละคันมาก,ก่าจะลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อคันมีคำถามมาได้ค้องคาเจอแล้วกะคอมเมนต์ได้เนาะหรือว่าวิธีเห็ดกับดักนี่บอกคอมเมนต์มาได้เนาะก็ขอบใจ